สวัสดีนะครับสวัสดีแฟนข่าวแฟนเพจทุกท่านที่ติดตามรับชมผ่านทาง เฟซบุ๊ก ไลฟ์เพจทั่วไทยนิวนะครับ เนี่ยขณะนี้เราอยู่ที่บริเวณอำเภอทับสะแกแล้วเนาะ
สี่แยกทับสะแกครับ
สี่แยกทับสะแกตรงไหนฮะเนี่ยอยู่ข้างหน้า
นี่แหละครับยูเทิร์นเลยครับ
อ๋อหน้ายูเทิร์นตรงไฟแดง
ครับอุดมนันท์พลาซ่าครับอำเภอทับสแกครับ
อุดม อุดมนันพาซ่า
ครับ
นี่คือตัวอำเภอทับสะแกแล้วนะฮะ
ยกเลยครับยกเลยยกเลย
อ่านี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะท่านผู้ชมฮะ อ่านี่ฮะ หลายคนหลายท่านก็ถามว่าหลวงตานี่ถึงไหนแล้วนะฮะโทรเข้ามาสอบถามเมื่อสักครู่นี้ ผ่านทางเบอร์โทรของเพจนะฮะผมก็รับแหม่สายจะไหม้เลยตั้งแต่เช้า นะภารกิจเยอะนะฮะเนื่องจากว่าผู้คนเนี่ยเยอะมากนะฮะต้องมาช่วยกันยกน้ำยกสิ่งของกันด้วย จะมาเดินไลฟ์สดหรือถ่ายคลิปอย่างเดียวเนี่ยเป็นไปไม่ได้แน่นะฮะ นี่คือภาพนะฮะ ยามเช้าวันนี้นะครับ เนี่ยโอ้โหลูกเด็กเล็กแดงฮะมานี่นำโอ้โหส้มมาถวายมีมะพร้าวก็มีนะฮะ โอ้โห อ่าคุณแม่ครับโอ้สวัสดีฮะคุณแม่อ้าวยกอนุโมทนาเลยนะคุณแม่นะ อ่านะฮะ โอ้หลายคนหลายท่านเนี่ยมานั่งรอกันนะฮะนี่สุดเลยนะฮะสุดทางไม่มีช่องว่างเลยโอ้โหนั่นจริงๆนะฮะพี่น้องชาวทับสแก นะครับ อ่าวันนี้ต้องขอขอบคุณทางมูลนิธินะครับ กู้ภัยสว่าง รุ่งเรืองธรรมสถานทับสแกนะฮะ แหมนำอาสาสมัครนะฮะเอารถมาขนน้ำเนี่ยไปหนึ่งคันนะฮะไปลงตามจุดต่างๆนะฮะเอาไว้แจกจ่ายกันนะครับ นั่งครับนั่งครับนั่งอ่า
ยกของเลยครับยกน้ำเลยครับยกน้ำ
มา จะไหว้พระนี่ก้มมาถ้าหัวแทบชนเลยก้มหน่อยก็ไม่ได้ บางทีก็อาจจะลืมตัวก็ไม่ได้ว่ากันนะฮะด้วยความศรัทธาลืมตัวไปหน่อย สวัสดีทุกท่านที่ติดตามรับชมผ่านทาง เฟซบุ๊ก ไลฟ์เพจทั่วไทยนิวอ้าวผมแอดมินบิ๊กบังนะฮะ นี่ก็นำเสนอเรื่องราวความศรัทธา นะครับหลายๆคนก็ นะครับรู้ข่าวกันอยู่แล้วนะฮะว่าขณะนี้เนี่ยผมกำลังติดตามหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธนะฮะ พระธุดงค์สายป่าวัยเจ็ดสิบสามปี แต่ท่านนี้ก็ เดินธุดงค์ต่อเนื่องมาหลายปีนะฮะและทั่วไทยนิวเนี่ยนำเสนอติดตามมาตั้งแต่รอบที่แล้วนั่งนะครับนั่งเลยครับยกเลยครับมายกยกเลยครับยกยกขึ้นถวายเลยครับ อ่ายกได้ยกเลยนะครับ อ่ายกเลยนะครับยกเลย อ่านี่ฮะได้เจ้าหน้าที่นะครับกู้ภัยตำรวจทางหลวงมาอำนวยความสะดวกอำนวยการจราจร แล้วก็มาช่วยกันบอกพี่น้องประชาชนด้วยนะฮะว่าไม่รับปัจจัยอย่าเอาปัจจัยมาถวาย นะฮะแม่ต้องขอขอบคุณมากเมื่อสักครู่นี้เพิ่งลงในเพจขอบคุณไปนะฮะกู้ภัยตำรวจทางหลวงหรือว่ากู้ภัยทางหลวง ของทับสแกเรานะฮะ แล้วก็พี่น้องกู้ภัยหลายๆหน่วยงานนะฮะที่มาช่วยก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้เอ่ยก็มีเอ่ยก็มี นะครับ อ้าวฝากกดไลค์กดแชร์กันหน่อยหวัดดีฮะทุกท่านคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาที่รับชมอยู่ทางบ้าน บางคนก็รับชมนอนหลับแล้วก็ฟังเสียงก็มีบางคนก็ส่งลิงก์มาให้คุณพ่อคุณแม่นะฮะป่วยติดเตียงฟังก็มี บางคนก็พิการทางสายตานะฮะฟังเสียงผมก็มีอ้าวขณะนี้เนี่ยหลวงตาบุญชื่นนะฮะพร้อมด้วย พระอาจารย์ไก่นะฮะอีกรูปหนึ่งที่เดินตามธุดงค์หลวงตาบุญชื่นมานะครับ เดินอยู่ในเขตอำเภอทับสแกแล้วนะฮะยกได้ยกเลยนะครับยกน้ำถวายเลย เพื่อความรวดเร็วยกน้ำถวายนะครับไม่ทันแล้วครับผมไลฟ์สดอยู่ครับพี่เดี๋ยวไปดึงในทั่วไทยนิวเลยพี่ อ้าวนี่ไปดึงในเพจทั่วไทยนิวเลย จะให้ผมถ่ายรูปให้นี่มาดึงในไลฟ์สดทั่วไทยนิวไปเลยนะ แหละเราจะไปถ่ายตรงไหนนี่โอ้โหไม่ต้องกราบลูกเดี๋ยวหัวชนพระเอออย่ากราบอย่ากราบเออ ยกได้ยกเลยนะครับยกน้ำถวายเลยครับบางคนก็วางน้ำไว้แหมหลวงตาท่านก็ต้องก้มลงไปท่านเดินก็เมื่อยพออยู่แล้ว อ้าวพี่ไก่ละหารทรายโอ้โหไปไหนมา เม่เมื่อกี้มีเงินหลงบอกด้วยนาย ต้องบอกบ่อยๆเรื่องเงินบางคนศรัทธาเนาะเอาเงินมาให้ อ่าไม่เป็นไรต้องบอกทุกรอบ <laughs> พี่ไก่เหนื่อยหน่อย นี่ฮะไก่ละหารทรายจากบุรีรัมย์นะฮะ แม่เป็นลูกศิษย์ลูกหา ยกได้ยกเลยนะครับคุณแม่ครับอ่าเพื่อความรวดเร็วนะครับต้องยก อ่ายกเลยนะครับยกยกถวายเลยครับนี่ผ้ามีอะไรป่ะครับในผ้ามีอะไรไหมไม่มีนะไม่มีนะโอเค อ้าวนะครับยกได้ยกเลยนะฮะอ่าพี่ไก่จัดการเลยฮะไป นี่เอากระเป๋าตังค์ไว้ข้างหลังเลยฮะกระเป๋าตังค์กระเป๋าถือไว้ข้างหลังหน่อยนะอ่า เดี๋ยวเป็นบาปเป็นกรรมกับเรานะฮะแล้วก็ท่านจะอาบัติด้วย สวัสดีทุกท่านนะฮะที่ติดตามชมฝากกดไลค์กดแชร์กันหน่อยนะฮะทั่วไทยนิว ยังคงนำเสนอเรื่องราวความศรัทธาของหลวงตาบุญชื่นอย่างต่อเนื่องนะฮะ นี่โอ้โหดูคนสุดลูกหูลูกตาเลยหนูถอยเลยลูกผู้หญิงหลบนิดนึงอ่า ยกเลยครับยกเลยอ่าหลบเลยครับหลบเลยครับหลบเลยครับ หลบแล้วครับอย่าอย่าขวางทางท่านครับ ถอย มา ยกเลยนะครับยกเลยครับยกถวายท่านเลยฮะอย่าให้ท่านก้มมาครับอ่าท่านจะได้ไม่ต้องก้มท่านเดินลำบากนะฮะ อ่าอยู่กันบริเวณสถานี น้ำมันปตทหรือว่า พี ที ที Station อ่าโฆษณาให้เขาซะหน่อยนะฮะอยู่ที่ทับสแก นี่ตอนนี้อยู่ที่หน้าปั๊มแล้วนะฮะ และนี่คือเพจทั่วไทยนิวนะครับ อ้าวนำเสนอเรื่องราวกันโอ้โหทำไมวันเสาร์วันนี้คนดูน้อยยัง นะฮะ วันนี้วันพระด้วยนะฮะอ้าวมาใครได้ทำบุญนี่ก็ถือว่า อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูรถคันนี้หน่อยโอ้โหนี่นะฮะคันนี้นี่รถเจ้าคุณทวดเลยนะฮะของกู้ภัยสว่างรุ่งเรืองธรรมสถาน นำมานะฮะนี่โอ้โหสุดยอด เจ้าหน้าที่ยกน้ำพออยู่ครับตอนนี้อ่ะนี่เราเอาน้ำไปลงกี่คันรถแล้วฮะวันนี้สว่างเอาไปกี่คันแล้ว
สองคันค่ะ
สองคันอ่ะถามคนนู้นคนนี้ตอบมาตอบเลยกี่คันนะ
สองคันจ้ะ
เอาไปลงที่ไหนมั่งจ๊ะ
โรงพยาบาลจ้ะตอนนี้
โรงพยาบาลอะไรล่ะ
โรงพยาบาลทับสแกค่ะ
อ๋อนึกว่าไปโรงพยาบาลชุมพรมาโถแล้วก็ไม่ยอมบอก <laughs> หยอกเล่นหยอกเล่น
ค่ะ
เอาไปคนสวยไปยกน้ำต่อนะฮะนี่โอ้โห รถเจ้าคุณปู่ฮะนำมาขนน้ำช่วยหลวงตาบุญชื่นนะฮะ และนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศสดๆด้านหลังนะฮะหลังจากที่ หลวงตาบุญชื่นเดินผ่านไปแล้วเจ้าหน้าที่อาสาสมัครหน่วยกู้ภัยสว่างนะครับ กำลังจะยกน้ำขึ้นรถ โอ้โหนี่ฮะสองเลนจอดกันแต่ว่าก็ไม่ได้กีดขวางงานจราจรนะเพราะว่าเขาจอดได้นะตรงนี้เดี๋ยวบางคนดราม่าจะบอกว่าเอ๊ะมาจอดรถขวางกันตรงนี้จอดได้นะครับ อ่าอยู่หน้าปั๊มอุดมนันท์นะฮะ ปั๊มปตทนะครับ สวัสดีครับพี่นัน รู้เรื่องครับพี่ครับ ครับครับ ครับครับตอนนี้อยู่ที่หน้าปั๊มน้ำมันปตทตอนนี้อยู่ ตอนนี้อยู่หน้าปั๊มน้ำมันแล้วพี่หน้าปั๊มน้ำมันแล้ว ปั๊มน้ำมันปตทอยู่ปั๊มน้ำมันปตทมาตรงทับสแกครับใช่คนเยอะมาก ครับพี่ครับพี่ครับครับพี่ โอ้โหนี่ฮะแม่ ลูกเด็กเล็กแดงนะฮะโอ้โหสุดยอดนะฮะมี ผลหมากรากไม้ขนมข้าวต้มดอกมงดอกไม้
ตัวอำเภอทับสแกครับ
ใครไม่ใคร ไม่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 ได้จับกิโล อ้าวมาทำไมคนดูน้อยจังเลย ยังไม่หลับหรือไงเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ยังไม่ตื่นหรือไง นอนหลับทับสิทธิ์กันโอ้โหไม่ดูไลฟ์สดนี่ช้าต้องบอกว่าท่านคุยกับเขาไม่รู้เรื่องเลยนะ ผมนี่ไม่ค่อยจะมาเดินไลฟ์ตลอดนะฮะสลับกันให้เสวิวิเชียงรายบุรีเนี่ยไลฟ์สด บางคนบอกเอ๊ะเสวิก็ไม่ค่อยพูดเสวิเขาพูดน้อยนะฮะ พูดไม่ค่อยเก่ง มานี่ฮะนั่งกันนะฮะสุดลูกหูลูกตาเลยนะครับ โอ้โหสุดยอด นะฮะสวัสดีครับสวัสดีฮะคุณพ่อ รอนานยังครับ
รอนานครับ
รอนานแล้วเนาะโอเคมาแล้วนะ
ไม่เป็นไรครับรอได้
แน่ต้องอย่างนี้สิ อ่าอนุโมทนาบุญด้วยนี่โอ้โหลูกเล็กเด็กแดงกันมานั่งกันอ้าวปลูกฝังให้ทนุบำรุงพระพุทธศาสนากันอย่างดีนะฮะ โอ้สุดยอดจริงๆ นะอยู่กันบริเวณหน้าปั๊มปตทนะฮะเดินผ่านหน้าปั๊มปตทมาได้ประมาณสิบห้าเมตรเอง โอ้โหพี่น้องประชาชนนี่เยอะจริงๆ
เอากระเป๋าตังค์ออกครับ ยกขึ้นยกขึ้นก็ตังค์ไม่เอาตังค์ไม่เอาเก็บตังค์นะครับ ตังค์ไม่เอานะครับตังค์ไม่เอานะครับตังค์ไม่เอานะ
อ่าพี่ไก่พูดหน่อยฮะตังไม่เอา
นะครับตังค์ไม่เอานะครับไม่เอานะครับเป็นบาปนะครับ
อย่าอย่าอย่านำปัจจัยมาถวายท่านฮะถวายทุกอย่างยกเว้นเงินนะฮะห้ามนำเงินมาถวายมาฝากทำกับลูกศิษย์ไม่ได้นะบางคนบอกอ้าวหลวงตาไม่รับฝากกับลูกศิษย์ก็ไม่ได้นะฮะ จะฝากกับใครก็ไม่ได้ทั้งนั้นนะฮะ บางคนบอกไม่ให้ใส่ตังค์ไม่ถวายเงินถวายทองได้ไหมก็ไม่ได้เหมือนกันมาไม่ต้องถวายอะไรก็ได้มานั่งกราบไหว้ขอพรพอ นะฮะ
ยกครับยกครับยก
ครับพี่นัน
ยกครับยกนะยกนะ
ได้ได้ได้น้ำแดงนะโอเครู้เรื่องครับพี่
ยกครับยก
เดี๋ยวไลฟ์สดแป๊บนึงก่อน
ยกเอายกไว้จับไว้จับไว้จับไว้
ครับพี่นันบอกว่าอยู่ที่อะไรสำนักงานที่ดินทับสะแกอ๋ออยู่ข้างหน้าเนี่ยนะครับเลยไปกี่กิโลนะ <laughs> แม่นี่ก็ไลฟ์สดได้แป๊บเดียวเดี๋ยวจะต้องหยุดไลฟ์แล้วเดี๋ยวต้องไปภารกิจเรื่องสถานที่พักของหลวงตาบุญชื่น แล้วก็จะนำน้ำแดงเฮลบอย แล้วก็เดี๋ยวไปหาโซดามะนาวนะฮะเพราะว่าเมื่อวานหมดไปแล้วนะฮะ ช่วงนี้จะทำน้ำแดงโซดามะนาวนะฮะถวายท่านนะครับ เพื่อให้ชุ่มคอแล้วก็ให้สดชื่นนะครับ นะก็พี่นันนะฮะจะเป็นคนชงเป็นมือชงอยู่ รสชาตินี่สุดยอดผมเคย ชิมของที่เหลือแล้วมาพอชงเหลือจากหลวงตาก็มาชิมโอ้โหรสชาติอร่อยจริงๆ นี่พี่สุริยานะฮะ ติดตามฮะช่องกล้องสุริยาชาแนล ก็ติดตามกันได้ด้วยนะฮะติดตามได้หลายช่องทางนะครับ แต่ถ้าจะดูไลฟ์สดหรือติดตามอัปเดตทุกชั่วโมงก็น่าจะเป็นทั่วไทยนิวของผมที่นำเสนออย่างต่อเนื่อง ถึงตรงไหนอย่างไรเนี่ยบางคนก็แม่อัปโหลดไปว่าเพิ่งถึงตรงนี้โทรมาแล้วไม่ได้ดูเพจแล้วแต่โทรมาก็ไม่ว่ากันโทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมงโทรหาผมได้ตลอดนะฮะขอแค่สองเวลาตอนแปดโมงเช้ากับหกโมงเย็นนะผมไม่ว่างจะรับสายพวกท่านนะฮะผมต้องเคารพธงชาติ ปล่อยให้ผมยืนตรงเคารพธงชาติกันสักนิดนึงนะฮะ แม่โทรกันยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ไม่ไหว แต่ถ้าถ้าเกิดว่าไม่ใช่ตอนที่ยืนตรงเคารพธงชาติเนี่ยโทรมาได้เลยไม่ต้องกลัวผมหลับนอนผมก็รับเพราะว่าที่ท่านโทรเนี่ยเพราะความศรัทธาผมไม่โกรธท่าน
อ่ายกขึ้นนะครับยกขึ้นนะ
อ่ายกเลยคุณแม่ยกเลย โอ้นี่เจ้าหนูน้อยอ่าวิ่งมาทันพอดีเลย นะฮะ อ้าวทันครับพี่นั่งหน่อยอ้าวขอบคุณครับอ่าที่นั่ง อืม อ้าวไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้มยกสองมือประเคนเลยนะครับยกสองมือประเคนท่านนะครับ อ่ายกสองมือนะครับตั้งจิตอธิษฐานยกสองมือ โอ้โหนี่ทาแก้มมาสวยเลย อยู่ประเทศอะไรคะ
พม่าค่ะ
เมียนมาโอเคเป็นพุทธเนาะเอาตังเก็บแล้วลูกตังเก็บไม่ได้ตังตังตังไม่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 ถวายท่านนะอ่าถวายแต่น้ำอย่างเดียวพอโอ้โหนี่นะฮะชาวเมียนมา แม่นะฮะจิตใจงดงามจริงๆนะฮะ เป็นชาวพุทธนะฮะที่มาจากเมียนมาเนี่ยจะนำปัจจัยมาถวายดีนะผมเห็นทันพอดีนะครับ อ่าวางไว้เดี๋ยวมีคนมาเก็บค่ะ อ่าขอบคุณเจ้าที่หน่วยกู้ภัยทางหลวงนะฮะ
ครับแก
ทับสแก มาอำนวยความสะดวกนี่มาตั้งแต่ตีสามนะฮะมาช่วยตอนที่ ใส่บาตรเช้าด้วยนี่ก็มาอำนวยการจราจร แม่แฟนคลับก็ช่างตาดีบอกโอ้วันนี้มาครบเลย ทั้งบ่าวถิ่น <laughs> ถิ่นภูไทยก้องสุริยาตั้มดำซิ่งแหมตาดีกันจริงๆเลยนะแฟนคลับ ครบ ครบ บอกโอ้ครบเลยครบทุกช่อง เออเอา ดูช่องทางไหนก็ติดตามได้เหมือนกันนะครับ <laughs> ผมได้เห็นแล้วขำนะ
แหละครับถูกต้องครับ
อันนี้ก็นะครับ โอ้ยกเลยครับอ่ายกเลยฮะ อ่ะเดี๋ยวผมคงจะต้องหยุดเพียงแค่นี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวนำน้ำแดง น้ำแดงน้ำแดงน้ำน้ำแดงอยู่ไหนของพี่นัน แม่จะจะให้พี่นัน ไม่ไม่ไม่พี่นันจะไปชงที่นู่นน้ำแดง อ๋อ ขวด โอเค พอแล้วขวดเดียวพอ พี่นันเขาสั่งมาเมื่อกี้โทรมา อ่ะเสวิจัดการต่อเลยนะฮะเดี๋ยวให้เสวิดำเนินการต่อนะครับ นี่ฮะกู้ภัยสว่างฮะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะฮะเดี๋ยวผมภารกิจต่อนะฮะ สวัสดีทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะ